เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สนามฟุตบอลราชันอะคาเดมี่โนหนองคอนะครับ ซึ่งวันนี้มีการแข่งขัน ไมโล ฟุตซอลจูเนียร์นะครับ แต่ปีนี้สิ่งที่เขาแตกต่างไปก็คือปีนี้แข่งเป็นแบบทักษะฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในด่านที่เขาจะใช้แข่งทักษะฟุตบอลเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เราจะดูว่าบรรยากาศรอบๆของสนามเนี่ยเป็นไงบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ไมโลปีนี้ ได้ไหมเป็นไงบ้างครับ
การแข่งขันปีนี้ ที่แรกคิดว่าจะ ไม่ตื่นเต้นเร้าใจแต่พอได้ลงแข่งขันจริงแล้ว สนุกมากๆเลย <laughs> ได้ลุ้นกันตลอดเลยได้เห็นทักษะของเด็กๆของเราที่ฝึกเข้ามาเป็นอย่างดีเลยครับ ผมว่าดีมากๆเลย การที่ทางเนสเล่ไมโลเองนะครับได้จัดการแข่งขันรูปแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับ ด่านแรกเลยก็ dribbling ก็คือการเลี้ยงบอลนะ เด็กๆของเราก็ฝึกกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับฝึกกันต่อเนื่องตลอดเด็กก็ทำได้ค่อนข้างดีนะเวลาค่อนข้างดีนะทุกๆคนเลยนะครับ มาผ่านด่านที่2ก็มีการ cross บอลข้ามนะแล้วก็รับให้ตรงจุดนะครับเด็กก็ทำได้ดีกับทุกคนนะมีคนอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับส่วนการพาสบอลเนี่ย เด็กของเราก็ฝึกซ้อมกันมานะแต่บางคนอาจจะ ความรีบเกินไปนะจึงทำให้บางครั้งนี่
ครับ
เสียจังหวะไปนะเบี้ยวข้างชนบ้างนะครับบางคนก็ต้องมีสมาธิที่ดีด้วยนะครับถึงจะ
ครับ
ทำคะแนนได้เป็นอย่างดีทำความเร็วได้
พาสบอลนี่เหมือนจะง่ายครับแต่ก็
ใช่
ถ้าไม่มีสมาธิก็หลุดไปเยอะหลาย
หลุดใช่ครับเวลาบางที เด็กพาสบอลมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเด็กหล่นนะเด็กหล่นกันไปไม่รู้ว่าจะวิ่งไปเก็บบอลไม่รู้ว่าจะวิ่งไปตั้งไอ้กรวยนะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้เสียเวลาไปนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
จริงๆดูเหมือนจะง่ายนะดูเหมือนง่ายแต่ว่าบางทีเด็ก
ฮะ
ลูกโหม่งเลยไม่ได้ฝึกมาเนี่ยมันยากมากเลยเพราะว่ายากมากน้ำหนักการตกของลูกบอลฟุตซอลกับหญ้าเทียมบางทีมันตกแล้วมันไม่ไปตามทิศทางก็มี
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วคะแนนที่เขาให้ก็คือถ้าเข้าสามเหลี่ยมมุมบนก็5 คะแนน
5 คะแนนใช่มีเด็กของเราทำได้
ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยน้องเมฆยิง3ประตูนะ
<laughs>
เข้าหมายเลข5นะฮะ
ครับ
หมายเลข5นะนี่ก็เป็นผลมาจากโค้ชเขาฝึกซ้อมแล้วก็เด็กเองก็มีพรสวรรค์ที่ฝึกซ้อม
อืม มั่นใจ
มั่นใจใช่ครับ
อ๋อ
เขามุ่งมั่นว่าเขาจะเอา
5 คะแนน
5คะแนนเขาเล็งมุมเดียวเลย5คะแนนเข้าทั้งหมด3ลูก
แตกต่างจากการแข่งขันปกติทั่วไปไงบ้างครับ
การแข่งขันปกตินี่ อาจจะเร้าใจกองเชียร์อาจจะเยอะเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแบบ เป็นทีมเนาะ
ครับ
ลุยกันแบบเป็นทีมแต่ว่าอันนี้คือความแตกต่างนะความใหม่ที่เด็กๆได้สัมผัสนะครับรูปแบบการฝึก ซึ่งตัวนี้เป็นทักษะพื้นฐานเลยที่ทุกๆ Academy เขาฝึกกันประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกับว่าทุกคนจะต้องผ่านด่านเป็นเขาเรียก mission เป็นภารกิจที่ต้องทำไม่เหมือนกับที่แข่งว่าแต่ละคนจะ
อ่า อ่า
มุ่งมั่นยิงประตูกันอย่างเดียวนะครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
อันนี้เหมือนกับว่า
หมดทุกอย่างเลยเลี้ยงบอลชิปบอล นะพาสบอลแล้วก็ยิงประตู <laughs> โหม่งบอลโอ้ทุกอย่างเลยสุดยอดมากเลยครับฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆที่จะมาทำการแข่งขันนะครับมีสมาธินะครับมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นนะครับในเกมการแข่งขันนะครับโค้ชเอเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมนะครับให้ประสบผลสำเร็จโค้ชเอก็จะพยายามนะครับเข้ารอบสุดท้ายให้ได้พาทีมเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับ
ทีมที่ชนะ ได้แก่ทีม ราชัน
เยอะมากน้องเยอะมากมามามาก่อนหน่อย
ที่สนามหนึ่ง
ใส่เสื้อก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับ
โอ้ยเยี่ยมมากลูก